สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูสูตรจับคู่กัน ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ประจำวันที่ 16/7/67 เอาง่ายๆหลักร้อย เดินแต้มเลย บน ที่4แล้ว4แล้ววะ ดูสิ2เนาะ <laughs> บนที่4แล้ว เราจะใช้ อุ่นปุยหนังสือ <laughs> ไม่เห็นเลยเป็นตัวเลขเลย เลขที่ออกคือ593 593ล่างไปที่42ทำบน เราจะใช้เลข5นี้ลงมาเดินแต้มนะคะ3บวก3เป็น6 3บวก3เท่ากับ6ไม่เอาตัดทิ้งไปเลย ก็คือ5 6ไม่เอานะคะ6เราไม่เอาเอาที่7เลย8 9 0 1 2 3หลักร้อยของเราก็ได้มาที่57หลักหน่วยของเราก็คือ3บวก9เป็น2 2บวก2เป็น4 5 9 10 11 12 1 2 0 2ด้วยจ้ะ8คู่กับ3 9คู่กับ4เดี๋ยวไป ผิด 2 3 4ได้มาที่3 0 2 3 4ปากกากระขีดบอก8กับ9ตัดออกไป จับคู่ก็คือ2 0 3 0 4 2 3 2 4สุดยอด เลขหลักร้อยของเราก็คือ5กับ7มาที่5 0 4 7 0 4จบแล้ว ตัวนี้เราใช้เลขแทนกันคือบวก5นะคะ บวก5บวก5เดี๋ยวเอามาแต่ไหน บวกจากตัวนี้ลงมานี่เลยค่ะ เอาอย่างน้อยมาเขียนมันจะนะอยู่เลขเดียวก็คือ0 4 5 0 4ที่เราจะเอามันจะแม่นไหมเท่านั้นแหละ <laughs> เลขที่ออกไปคือ5 0 4ล่างไปที่3 1 4บวก4เป็น8 4บวก4เป็น8 8ไม่เอาตัดออกไปก็คือหลัก5ลงมานะคะคือ5 6 7 9 0 1 2 4นั่นมันบ่ครบได้ล่ะ0 1 2 3 0 1 2 3จะมีที่3ด้วย ก็คือ56เลขหลักร้อยของเราก็คือ56 01 23มันมาจังซี่เลข79ตัดออกไป จับคู่ก็คือ 02 03 12 13หลักร้อยของเราก็คือ503 603จะประมาณนี้ บวก1เลยบวก1บวก1เลย เดินแต้มเลยบวก1เลย อันนี้เราไม่เอาเลขที่มันชนมัน หน่วยบวกหน่วยมันจะติดดับเนาะแต่ก่อนไม่ว่าจะไม่ใช้เลยดิ แต่มันดันเข้าจนได้ <laughs> ก็เลยหยุดไม่เอาบางทีก็เข้าคือเก่าละ เลขที่ออกไปคือตัวนี้ บางทีมันก็เข้าคือเก่า งวดที่เราจะใช้นะคะเอาเลย เลขที่ออกคือ เลขที่ออกไปคือตัวใด5คือเก่าอีกบ่503นี่บัดนี้5นี่อุ้ยมาตลอดเลย503 3บวก3เป็น6 6ไม่เอาตัดออกไป ล่างไปที่89 ใช้5ลงมาเลยก็คือ5 6เราไม่เอา7เลย8 9 9แล้วก็เราก็มาต่อ0 1 2 3เราข้ามตัวเดียวคือเลข6นะ คืออย่างนี้แล้วก็ข้ามตัวเดียวคือเลข8หลักร้อยของเรางวดนี้มันจะมาที่8 9 8 9 5มาบ่อยแล้วไม่เอาหรอก เอาบ่แม่น หลักร้อยก็มาที่90 8ไม่เอา90 2 3มันเปลี่ยนตัวเลขเปลี่ยนมุมมันจะเข้าไหมนี่7 8 5 7 8 5 7 8 7 8 9จับคู่กันก็คือ2 7 2 8 3 7 3 8จับหลักร้อยก็คือ9 3 7 9 2 8 0 2 7พอ3ชุด3หาง กันไว้ที่9 2 7อีก4หาง จัดไปตัวนี้ ลองตัวนี้เอาตัวนี้แหละ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ชอบก็จัดไปขัดก็ไม่ดู ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า